สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเปิดรายการด้วยคลิปวิดีโอที่แน่นอนว่าเป็นที่สนใจอย่างล้นหลามใน YouTube ในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยค่ะ ผู้คนเนี่ยได้เข้ามาชมจนตอนนี้นะคะ ยอดวิวมีถึง 500,000 แล้วทีเดียว เธอเป็นใครเหรอคะ เธอคือน้องเพลงค่ะ สาวน้อยมหัศจรรย์ที่เป็นผู้พิการทางสายตานะคะ แต่ความสามารถในด้านดนตรีเธอเนี่ยเหลือกินเหลือใช้เลยทีเดียว มีผู้คนมากมายอยากทำความรู้จักกับเธอ วันนี้ค่ะ เธอได้มานั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะ น้องเพลงคะ คุณรู้ตัวไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยคลิปที่คุณได้อัปโหลดเนี่ยมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมมากมาย และคุณก็ได้สร้างความประทับใจให้กับพวกเขาอย่างมากเลยทีเดียว
ก็ทราบมาบ้างค่ะ จากคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้นะคะ ก็มีผู้คนเนี่ยฝากคำถามมาค่ะ เขาอยากจะรู้จักว่าน้องเพลงเนี่ยสามารถที่จะได้เล่นดนตรีจนอัปโหลดเป็นที่ฮือฮาขนาดนี้ได้ยังไง ใครสอนหรือว่าฝึกมาจากไหนคะ
อ๋อ ค่ะ ก็แต่ก่อนนะคะ เพลงก็เล่นดนตรีอยู่แล้วอะค่ะ <coughs> ก็ ค่ะ ก็สมัยก่อนก็เคยเรียนมาค่ะ ก็ แต่แล้วเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วอะค่ะ ก็
ค่ะ
เหมือนก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้สูญเสีย การมองเห็นทางสายตาค่ะ
เป็นอุบัติเหตุยังไงคะ ทางรถยนต์หรือว่า
ค่ะ ทางรถยนต์ค่ะ
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าน้องเพลงเนี่ยไม่ได้ตาบอดหรือว่าพิการทางสายตามาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วทีนี้ค่ะหลังจากที่อุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยส่งผลกระทบกับชีวิตน้องเพลงยังไงบ้างหรือเปล่า ใช้ชีวิตลำบากขึ้นไหมหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อ ค่ะ ก็
อะไรหรือเปล่า เออ
มาแล้ว
มาแล้ว ไปเล่นกับเพื่อนหน่อยเร็ว
มาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกัน
มาเล่นด้วยกันนะ
เล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันนะ
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนไว้ก่อน
เดี๋ยวเราเก็บ
ก่อนเดี๋ยวเราเก็บปล่อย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 
ปล่อยก่อน
ปล่อยก่อน
ปล่อยก่อนเดี๋ยวเล่นด้วยกันก่อน
เล่นด้วยกันก่อน เล่นอะไรกันดีอ่ะ
เล่นลิงชิงบอลไหม
อ๋อ เราเป็นบอลนะ
ไปเลย
อย่า
ลงให้กูนะ
อย่า
เอ๊ะเบื่อแล้วไม่เห็นสนุกเลย ลงไปเลย ลงไปเลย
ไปดีกว่า
ตัวตัว เธอ
แล้วคนที่ได้หยิบยื่นโอกาสให้น้องเพลงเนี่ยเขาเป็นใครคะ
อ๋อ เขาเป็นรุ่นพี่นะคะ เป็นประธานวงอะค่ะ เขาได้มาช่วยสอนค่ะเพื่อเพิ่มโอกาสให้หนูนะคะ มีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ
อ๋อค่ะ
F G F G G ต่ำ F sharp D A
แล้วล่าสุดนะคะได้ข่าวมาว่าน้องเพลงเนี่ยได้ถูกรับเชิญไปเล่นในงานใหญ่ ๆ มากมายเลย รู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นหรือเปล่า
อ๋อ ก็มีบ้างอะค่ะ เพราะแบบในชีวิตก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ก็มีคนมากมายเลยที่ชื่นชมเธอ สุดท้ายแล้วนะคะ น้องเพลงมีอะไรอยากจะฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังชมและฟังอยู่ทางบ้านบ้างคะ
อ๋อ ก็ชีวิตคนเรานะคะ ถ้าไม่สู้ต่อนะคะ ก็จะไม่ไปถึงฝันนะคะ
ค่ะและจากกรณีของน้องเพลงนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าการให้อะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับการให้โอกาสค่ะ โอกาสทำให้เด็กคนนี้นะคะ มีที่ยืนในสังคม และเป็นที่ยอมรับของคนมากมายสำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ